เอา อยากกินเหล้าซะหน่อย เขาจะมีอันมีดมาให้ตัดอยู่แหม ให้นางแจ๋วกิน
เอานั่นออก เทียนออก
ยาย น้ำเหมือนอะไรนะ
โอ้ย นั่งอยู่อัน ก็นั่งอันนั่นแล้วสิงุยแล้วเนี่ย
กินน้ำ มื้ออื่นสิเอาไป
โชว์แตงโมก่อน วันเกิดปีนี้กินอะไรครับ
น้ำเปล่า
แตงโม
แล้วก็นม
จะเฮ็ดหยังให้กูติ เอาช้อนมาตัก กินไหม
จับให้แม่นั่งดีๆ
เอามีดปาด
ให้แม่นั่งก่อน แม่สิงุย
ชิ้นมันค่อย
แม่นั่งดีๆก่อน แม่สิงุย
เอา มันบ่เห็นเนาะ บ่เห็นฮอดอันนั้น
เดี๋ยว
ตั้งใจซื้ออันนี้มาเลย
โอ้ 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 โอ้
ใช่ว่าล้างมีดแล้ว
บักตำรวจโจ้หั่นล่ะ มันตายแล้ว
เอาก็เปิดออกเลย
บัดนี้เขาเอา
โอ้ ก้ามีดก้านี่อยู่ในอันนั้นของก้านี่
โอ้ย เบิ่ง จะไปเฮ็ดแฮงปานนั้น
มีดปาดน่ะ
เออ
เขาสิเอาอัน เขาไปตรวจอีกอยู่ว่ามันจะตายอีหยังอีหลี เออ
ยิงถือ
เออ โอ้
อวยมาก่อน
อยาก
อวยมา
อวยใส่อีก
ให้มันเห็น ก็จะเป็นยาก
เออ แทนที่จะเอาหลบรถ Happy birthday
to you งานวันเกิดไผบัดนี้ งานวันเกิดแมว
วันเกิดคุณยายนวล
เฮ็ดไปลูกเบิ่งในแห่งหัวสมองมันโปร่งใสเนี่ย
โอ้ย บอกแล้ว
เอาอัดคลิปอยู่เนี่ย มันสิเอาไหม เอาไหม
เออ อัดคลิปอยู่มันจะตัดออกไม่บอกแบบนั้น
เอาไหม เออ เอาไหม ไม่กล้าเริ่มใหม่
มา
ตัดออกวิดีโอนี่น่ะ
เออ เออ บ่เอา บ่เอา
สมองบ่โปร่งใส
นั่น นั่น อวยพร
อุ้ย มันท้อง
ตัดออก ตัดออก เอาอัดไหม กล้าอัดไหมไหม
เออ
ยายว่าบ่ดีเนาะ
เดี๋ยวก็ตัดออก 祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你永远快乐，祝你生日快乐
มั่นขวัญยืนเด้อ ลูกหลานเฮ็ดให้แม่เกิด
ขอให้祝你身体好，
วันนี้วัน 12 วันเท่าไหร่
身体健康，天天开心
68
อันถือเป็นตาบ่
ถือเป็นตัว
เออ เป็นตาอันนี้
โผล่หน้าพี่ก้าเนี่ย
เออ ตกใจหมด
เขาบีบไว้อยู่เด้อ
บ๊ายบาย
สุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณยายนวล อยู่เป็น 100 ปี จ่มอีกโดนอยู่ดอก